สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง TN RacingShop นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวชุดแกนล้อของ Monkey หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ จะเป็นแบรนด์ของทางร้านเราก็คือของแบรนด์ TN RacingBolt นะครับ ตัวแกนแล้วก็ตัวน็อตจะเป็น Titanium แท้นะครับ เกรด จี อาร์ ห้า นะครับ ตัวนี้เป็นงานของทางร้านเลยที่ขึ้นงานมานะครับ ตัวแกนจะมีทั้งแกนล้อหน้า แกนล้อหลัง แล้วก็แกนสวิงอาร์มนะครับ วันนี้เราก็จะมาชั่งน้ำหนักเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างของเดิมกับของเรานะครับว่าน้ำหนักแตกต่างกันขนาดไหน ตัวแกนนี้ก็จะมีในชุดก็จะมีตัวแกนนะครับ แล้วก็จะมีตัวน็อตตัวเมียสองตัว และตรงปลายก็จะมีรูเจาะสำหรับใส่ปิ้นนะครับ ตัวนี้เราก็จะแถมให้ด้วย การเป็นเป็นการกันคายนะครับ ทั้งสองด้านเลย แล้วก็ส่วนในเรื่องของตัวสีนะครับ ก็ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าอยากได้สีโทนไหนนะครับ เราสามารถทำให้ได้ตามเฉดสีเลยครับ คืออยากได้แกนสีหนึ่งน็อตสีหนึ่งก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวอันนี้เราก็มาลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าน้ำหนักมันต่างกันแค่ไหนนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่แกนล้อหน้าเลยกันครับ แกนล้อหน้าเอาของเดิมก่อน อันนี้คือแกนล้อของเดิมที่ถอดจากรถ Monkey นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม กรัมนะครับ แล้วก็ มาดูตัวแกนแต่งของเราว่า น้ำหนักต่างกันขนาดไหน ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กรัมนะครับ สองร้อยห้าสิบเก้าจุดแปด กรัม นี่เรามาลองดูตัวแกนสวิงอาร์มกันบ้าง ตัวยาว แกนสวิงอาร์มจะยาวที่สุดนะครับ สองร้อยแปดสิบสี่ กรัมนะครับ นี้เรามาดูของเราว่า จะน้ำหนักเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดแปด กรัมนะครับ ก็เบากัน เยอะพอสมควร แล้วก็อันนี้จะเป็นแกนล้อหลังนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม กรัมครับ ของเราจะเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กรัมนะครับ ก็ข้อดีของมันก็คือ หนึ่งเลยคือ น้ำหนักเบากว่าครับ เบากว่า ตัวแกนเดิมนะครับ สองก็คือ ความแข็งแรงครับ Titanium จะค่อนข้างที่จะแข็งแรง กว่าอลูกว่าสแตนเลสครับ แล้วอย่างที่สามก็คือ ความสวยงามครับ สีสันของมัน เราสามารถทำได้หลายสีครับ สามารถทำได้ทั้งตัวแกน ก็วันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆครับสำหรับตัวแกน ถ้าใครสนใจก็ ทักเข้าไปใน inbox เพจก็ได้ครับ เพจ TN RacingBolt นะครับ ก็ทักเข้ามาแล้วก็อยากได้สีไหนยังไงก็แจ้งเรา ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝากช่อง TNRacingShop ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปแค่นี้ครับ